สวัสดีค่ะ Immychi ชิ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  วันนี้อิมมาพร้อมกับความสดใสหรือเปล่า <laughs> แต่งตัวเหมือนกำลังจะไปว่ายน้ำต่างๆนะคะ วันนี้อิมจะมาทำคลิปเรื่องที่แบบเศร้าที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมา 30 ปีแล้วก็คือเรื่องสิวเต็มหน้าเลยทุกคน Oh my gosh ขอ insert รูปสิวไปด้วยภาพต่างๆพวกนี้นะคะ เนี่ยด้วยความหน้าสิวแบบนี้ทำให้อิมน่ะไม่อยากไปไหนเลยไม่อยากออกไปข้างนอก ไม่อยากทำนู่นทำนี่ไม่อยากออกไปทำงานนะคะ แบบว่า depressed มากเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรคุณพระ แล้วที่แย่กว่านั้นก็คือทำไมต้องมาเป็นที่ออสเตรเลียด้วยทำไมไม่เป็นตอนอยู่ไทยนะอิมไม่เข้าใจเลยเนาะมาเริ่มเกริ่นกันนะคะ ก็คือเรื่องมันเกิดมาจากอะไรอิมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าหลังจากตอนที่อิมกลับจากฟาร์มนะกลับจากฟาร์มครั้งที่2เพราะว่าอิมไปฟาร์มมาทั้งหมด2ครั้งเนาะครั้งแรกไปมาแล้วก็เกิดเรื่องนิดหน่อยนะคะ ก็เลยกลับมาที่ในเมืองก่อนแล้วทีนี้ก็ไปเก็บใหม่ครั้งที่2ค่ะภายในระยะเวลา4เดือนนั่นแหละประมาณ 4-5 เดือนนั่นแหละพอเก็บเสร็จอิมก็ย้ายมาอยู่ในเมืองแบบถาวรนะคะไม่ได้กลับไปฟาร์มอีกหลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองประมาณ1เดือนนะทุกคนมันก็เริ่มเกิดอะไรแปลกๆบนหน้าอิมนะคะเริ่มต้นจากการที่เป็นผื่นนะเป็นผื่นแบบเต็มหน้าเลยแต่ว่ามันจะเริ่มมาจากตรงหนวดก่อนเริ่มตรงหนวดไม่รู้ตรงหนวดมันเป็นอะไรเหมือนกันเริ่มมาจากตรงหนวดปั๊บแล้วทีนี้ก็เริ่มขึ้นมาตอนแรกมันจะยังไม่เห็นอะไรหรอกมันจะเป็นตุ่มๆนูนขึ้นมาถ้าไม่ได้สังเกตมันก็จะไม่เห็นแต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นตัวเองเนาะมันก็จะเห็นชัดอยู่แล้วเวลาอาบน้ำไม่ใช่ว่ายน้ำ <laughs> เวลาอาบน้ำนะเพราะว่าเวลาล้างหน้าไปน่ะมันเป็นตะปุ่มตะป่ำเต็มหน้าไปหมดเลยอิมก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปดูใกล้ๆสิ อิมก็เลยเอ๊ะหรือว่ามันเป็นกระหรือเปล่าเพราะว่าอิมก็เคยเป็นกระแบบเป็นกระเนื้อนะคะไม่ใช่เป็นกระเป็นจุดๆๆเป็นสีดำๆนะอิมก็เลยไม่ได้สนใจเลยตอนนั้นก็คิดว่ามันก็โอ๊ยสงสัยมันแพ้อะไรสักอย่างมั้งเดี๋ยวมันก็หายแหละเพราะมันเป็นผื่นขึ้นแบบมันยังไม่น่าเกลียดมันไม่มีสีสักพักผ่านไปอีกนิดนึงนะคะมันก็เริ่มแดงแดงปั๊บมันก็เริ่มมีสิวหัวขาวๆขึ้นมามันน่าเกลียดมากเลยคนที่ไม่เคยเป็นสิวเนี่ยจะไม่เข้าใจเลยนะคะว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงแล้วอิมเกิดมาอิมก็ไม่เคยเป็นสิวแบบนี้มาก่อนนะทุกคนโอ้ยชีวิตแบบย่ำแย่มากแล้วก็ depress จนดำลึกลงไปนะคะแล้วอิมก็พยายามใส่แมสปิดหน้าตลอดเวลาถึงแม้เพื่อนจะบอกว่าไม่ต้องใส่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันจะอับอะไรต่างๆแต่ว่าอิมแบบทำใจไม่ได้ทุกคนและตอนนั้นอิมเป็นแบบว่าทำงานแบบหน้าบ้านเนาะเป็น front of house นะในคาเฟ่เพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบว่าไป take order ไปรับออเดอร์ลูกค้าไป clean โต๊ะไปคุยกับลูกค้าแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นอิมไม่สามารถแบกหน้าที่เป็นแบบจุดขาวๆบนหน้าน่ะไปรับลูกค้าได้น่ะแล้วอิมก็น่าจะนึกไปเองนั่นแหละแต่ว่าอิมก็ไม่ได้นึกไปเองนะความจริง ด้วยความที่หน้ามันเป็นสิวนะมันไม่ใช่หน้าปกตินะมันไม่ปกติเลยจริงๆไปรับแขกด้วยหน้าแบบเนี้ยแล้วอิมก็จะชอบเข้าใจว่าโอ้ย มันมีลูกค้าแบบมองหน้าตรงเป็นสิวนะทำให้แบบ ยิ่งแบบรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่เลยแต่ความจริงก็อาจจะคิดไปเองนะคะ <laughs> เพราะว่าอิมก็ คิดไปเยอะเยอะสิ่งอยู่ว่าแบบโอ้ยเพื่อนจะเกลียดแน่ๆเลยเพื่อนไม่กล้ากินข้าวด้วยแน่เลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าเพื่อนก็ทำตัวปกติเหมือนทุกๆวันเพราะฉะนั้นถึงแม้จะหมดโควิดไปแล้วก็ตามถึงแม้ที่ออสเขาจะยกเลิกการใส่แมสไปแล้วก็ตามแต่อิมก็ยังใส่อยู่เพราะว่าอิมหน้าเป็นสิวนะคะและคือสิวมันลามขึ้นมาแบบโอ้น่าเกลียดมากเลยนะทุกคนเวลาจับไปแล้วก็ล้างหน้าไปน่ะจะร้องไห้น่ะร้องไห้เกือบทุกวันเลยช่วงนั้นน่ะด้วยความที่หนึ่งมันแสบมากๆเลยเวลาล้างหน้าเวลาทาครีมเวลาทำอะไรสักอย่างบนใบหน้าเนี่ยแสบมากๆเลยหรือว่าอยู่เฉยๆมันก็แสบเหมือนกันนะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแบบโดนอากาศมันก็แสบแล้วนะแล้วสองก็คือ มันน่าเกลียดมากเลยส่องกระจกทีโอ้ทำใจส่องกระจกไม่ได้เลยจะถ่ายรูปแต่ละทีก็คือแบบอยากจะลบรูปมากเลยแต่ก็ไม่กล้าลบนะเพราะต้องเก็บเอาไว้ดูว่าครั้งหนึ่งมันเคยมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นบนใบหน้าแล้วทีนี้อิมก็เลยเริ่มที่จะอยากเข้าคลินิกไปรักษาหน้านะคะเพราะว่าดูใน YouTube เขารักษาด้วยตัวเองเนาะอิมก็ซื้อมาของมาทำตามหมดเลยแต่มันไม่ได้มันไม่เกิดขึ้นกับตัวอิมนะคะมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย <laughs> ทำเกือบทุกอย่างแล้วนะแต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยก็เลยไปคลินิกนะคะคลินิกแรกที่ไปเป็นคลินิกจำชื่อไม่ได้แล้วเป็นแบรนด์แบบว่าแฟรนไชส์ใหญ่ๆของที่ออสเตรเลียนั่นแหละอิมก็ไปเข้าคลินิกนะคะทีนี้เขาก็แบบต้องทำ โอ้ทำอะไรจำไม่ได้แล้วมันเยอะมากๆเลยแล้วเขาก็ให้อิมซื้อครีมซื้อยามาเนาะอิมก็ไปทำมาครั้งหนึ่งแล้วทีนี้อิมก็รู้สึกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อิมก็เลยไม่ไปนะคะอิมก็เลยมา search หาคลินิกใหม่ที่เป็นคลินิกแบบใหญ่ๆเลยก็เลยไปเจอ Brisbane Skin นะคะก็คือตัวนี้เป็นโรงพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาลหรอกมันก็คือคลินิกนั่นแหละอยู่ New State นะคะอยู่ใกล้ๆที่ทำงานที่คาเฟ่ที่อิมเคยทำแต่ก่อนเลย เป็นคลินิกอันนี้แต่ด้วยความที่มันเป็นคลินิกอย่างดี เลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเสียเงินแบบมหาศาลนะคะ <laughs> ไอ้คลินิกตอนแรกที่อิมไปทำมานะอันนั้นมันไม่ต้องเสียค่าคุณหมอนะคะเพราะว่าคุณหมอเขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราเลยมีแค่แบบเป็นพนักงานที่เขาเรียนมาเขามาทำหน้าให้เอาลืมก่อนหน้าที่จะไปคลินิกอิมไปหาคุณหมอก่อนนะคะเป็นหมอแบบ general doctor นะคะเขาเรียกว่า GP นะที่นี่ซึ่งจุดประสงค์หลักในการไปหาคุณหมอของอิมเนี่ยก็คืออิมต้องการยานะคะที่จะเอามาแบบมากินแล้วเผื่อมันจะดีขึ้นสรุปกินไปมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็เสียค่าหมองงๆไปอ่ะครั้งละ80 ดอลนะทุกคนเพราะว่าที่ออสเตรเลียนะถ้าเราต้องการยานะเราจะเดินเข้าไปซื้อยาแบบงงๆไม่ได้เหมือนที่ไทยนะคะเราจะต้องไปหาหมอก่อนทุกครั้งเพื่อที่จะให้หมอเขียนใบสั่งยาให้เราแล้วเราก็จะต้องเอาไปซื้อยาเองนะคะประเด็นคือจ่ายค่าคุณหมอไป80 บาทแล้วค่ายาก็จะต้องจ่ายแยกอีกทีนึง แต่ยาราคามันก็ไม่ได้แพงมากที่แพงมากก็คือค่าคุณหมอเนี่ยแหละ และอิมก็เข้าใจว่าอ๋อเดี๋ยวคุณหมอแบบติดตามผลอะไรอย่างนี้ อิมก็เข้าใจว่าเออครั้งที่2น่าจะไม่เสียเงินหรอกมั้งเพราะว่าเขาแค่แบบมาติดตามผลดูหน้าอิมเฉยว่ามันดีขึ้นไหม พอไปหาครั้งที่2ปั๊บเอาก็โดนอีก 80เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้ยานะคะ ไม่ได้ใบสั่งยามา แต่ว่าอิมแบบไปขอให้คุณหมอนะเขียนใบส่งตัว ให้อิมไปที่คลินิกเนี่ยที่อิมกำลังจะพูดถึงเมื่อกี้ไปที่คลินิก Brisbane Skin นะคะ เพราะว่ามันเป็นคลินิกเฉพาะทางเลยของคุณหมอที่เขาจบมาด้านคลินิกผิวหน้าโดยตรงเลยนะคะ แต่ก่อนที่คุณหมอเขาจะส่งตัวแล้วเขาก็จะต้องโทรไปถามคลินิกด้วยนะว่าเออคลินิกนี้มีวันว่างวันไหนบ้างคะอะไรยังไง ความจริงมันจะว่างในอีก 2 เดือนข้างหน้าเลย ซึ่งนะหน้าอิมอ่ะมันไม่ได้มัน 2 เดือนข้างหน้าไม่ได้ คุณหมอเขาก็น่ารักมากเลยเขาก็ถามว่าแบบเออคนไข้เขาแบบค่อนข้างที่จะแบบ serious pimple แล้วนะแบบ angry pimple มากเลย ให้มีคิวที่เร็วกว่านี้หรือเปล่า ก็เลยได้มาหลังจากนั้นประมาณ2 week นะคะ ก็ยังนานเหมือนเดิมเนาะ ทีนี้เขาก็ต้องมีการส่งตัวเนาะอิมก็จะได้เอกสารมา เอกสารผ่านทางอีเมลมา แล้วคุณหมอเขาจะต้องอีเมลไปหาที่คลินิกที่เขาจะส่งตัวอิมไปเหมือนกัน แล้วคุณหมอเขาก็ส่งพวกที่อยู่ที่รายละเอียดต่างๆของคลินิกนี้นะให้อิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อิมก็เลยจบการสนทนาในวันนั้นนะคะใน 80 ดอลนั้นอะ <laughs> หลังจากเราเสียเงินไปแล้ว 160 ดอลนะคะ แล้วก็ค่ายาอีกครั้งแรก มันไม่ได้ผล และ2 week หลังจากนั้นอิมก็เลยไปเข้าคลินิกไอ้นี้นะคะ <laughs> ก็คือ Brisbane Skin นะคะ ก็คือคลินิกนี้เนี่ยแหละ พออิมไปแล้วทีนี้เออเอ็นดูค่าคุณหมอเท่าไหร่คะ เมื่อกี้เป็น general doctor เนาะ general doctor ก็คือ 80 ดอลเพราะว่าเขายังไม่ได้เรียนแบบตรงสายมาโดยตรง แต่ถ้าเป็น specialist นะคะ อันนี้เป็น specialist แล้วนะคะของคุณหมอ จะต้องเสีย 260 ค่ะ ค่าคุยกับคุณหมอ 10 นาที เสียใจมาก หน้าก็เจ็บแล้วก็ต้องเสียเงินแพงเพื่อมาคุยกับคุณหมอนะ แล้วคุณหมอเขาก็แบบจ่ายยาให้อะไรให้เหมือนเดิม ก็จ่ายไปนะคะ 265 คุยกับคุณหมอ คุยกับคุณหมอแล้วไม่จบนะคะ วันนั้นอิมก็จะต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อไปทำหน้านะ ทำหน้าอันนี้โดนไปเท่าไหร่ โดนไป 170 ค่ะ วันนั้นจ่ายไปรวมๆทั้งหมดเท่าไหร่ 260 กับ 170นะที่จ่ายไปนะ โอ้ยตายน้ำตาตกน้ำตาร่วง ติ้ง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 เลยแต่ว่าก็ต้องท่องเอาไว้ในใจนะคะ เพื่อหน้าที่ดีขึ้น เพื่อหน้าที่ดีขึ้น ถามว่าดีขึ้นไหม อิมไปลองมาทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ แต่ว่าการหาหมอเนี่ย มันจะหาหมอแค่ เดือนละครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นอิมก็จ่ายแค่ค่าหมอไป 250 หลังจากนั้นเนี่ยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อิมก็จะต้องไปทำหน้า ก็ทำหน้าครั้งหนึ่งก็ 170 170 170 หลังจากอิมทำมาทั้งหมด 3 ครั้งแล้วอิมรู้สึกว่าหน้ามันไม่ดีขึ้นเลยทุกคน หน้ามันก็ยังแบบสิวขึ้นแบบทยอยทยอยทยอยขึ้น ตรงนี้ยุบปุ๊บตรงนี้ขึ้นปั๊บขึ้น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 เต็มไปหมดแล้วรอยสิวก็เต็มหน้าไปหมดเลยอุบาทมากเลย อิมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปแล้วนะคะ <laughs> แบบว่า give up แล้วไม่เอาแล้ว อิมก็เลยลองมาใช้วิธีก็คือทำด้วยตัวเองนะให้มันหายไปเองนะก็ใช้ครีมใช้ยาปกติให้มันหายไปเอง ซึ่งงงอยู่ตอนนี้ว่ามันเกิดจากอะไร เพราะว่าครีมเนี่ยก็ใช้ครีมเดิมๆนะคะ ตั้งแต่มาออสเนี่ยก็ยังไม่มีหน้าไม่มีปัญหาอะไรเลย อิมก็ใช้ลาโรชใช้นู่นนี่นั่นไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ใช้ลาโรชและตอนนั้นหน้าแบบกำลังดีเลยนะมันแบบสัมผัสได้ว่าตอนแรกมันมีสิวเซียนตรงคางอะทีนี้มันไม่มีแล้วนะคะ สิวเซียน และทีนี้มันกลับมามีอีกแล้วงงมากเลย แต่ว่าตอนนั้นคือหน้าแบบเกลี้ยงเกลามากเลยตอนที่ไปอยู่ฟาร์มช่วงแรกๆนะงงมากนี่ขนาดไปเป็นสาวฟาร์ม แต่ว่าหน้ายังดีกว่าตอนเข้าเมืองอีก และตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 8 เดือนแล้วนะคะ ที่หน้าอิมเป็นสิว ซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีอยู่อีหยังวะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่และรอยสิวก็ยังขึ้นมากมายนะคะ อิมก็ใช้พวกครีมต่างๆ ที่เขาแนะนำว่ารอยสิวมันจะหายไปอะไรไปต่างๆ มันก็ยังไม่หาย แต่ก็ <laughs> อดทนอดทน เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าอิมก็จะกลับไทยแล้ว พอกลับไทยแล้วอิมก็จะไปซ่อมแซมหน้าสักหน่อย แต่ว่าอาจจะซ่อมได้ไม่เยอะเพราะว่าอิมไปแค่แป๊บเดียวนะคะ ประมาณ3 week นะคะ ก็เลยอาจจะทำหน้าได้แค่แบบนิดเดียวนะวิตามินต่างๆ อิมก็กินนะ คอลลาเจนอิมก็กินวิตามินคือตอนแรกที่อิมไปช่วงแรกๆอิมกินแค่แบบ3ประมาณ 3 อัน แต่อิมจำไม่ได้แล้วว่าอิมกินอะไรไปบ้าง และตอนนี้อิมก็เพิ่มมากินแบบเยอะมากๆเลย มันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ส่วนคอลลาเจนที่อิมกินก็จะเป็นของ Nature Way นะคะ เป็นตัวนี้ที่อิมกิน แต่ถามว่ามันดีขึ้นไหม ก็อาจจะดีขึ้นมั้ง แต่ว่าอิมก็ไม่ค่อยได้สังเกตมันเท่าไหร่ แล้วก็วิตามินอิมก็กินเยอะมากเลยนะ แต่ที่แบบตัวที่กินแบบทุกวันตอนนี้ก็คือมี hair skin เพราะว่าแบบเล็บอิมแบบแย่มากเลยตอนนี้ มีอะไรคอลลาเจน มีแบบ grape seed มีอะไรก็ไม่รู้ต่างๆมากมาย ก็กินเยอะแยะมากมายมหาศาลอยู่ช่วงนี้ มันก็ไม่ดีขึ้นเลยนะทุกคน แล้วก็พวกครีมต่างๆที่อิมใช้นะคะ ก็มีอะไรอย่างที่ใช้ เนี่ย อันนี้เขาบอกว่ามันดีใช่ไหมอิมก็ใช้ แต่ว่าตอนแรกอิมใช้นะมันก็จะเป็นแบบอันไหน ใช้ไปหมดเยอะมากเลย มันก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ ตัวสีนี้ แต่ทีนี้มันมีตัวสีเอานึงออกใหม่มาเป็นแบบสีรองพื้นน่ะ ที่ทำให้แบบจุดแดงอะไรต่างๆบนหน้าหายไป ไอตัวนี้ลดรอยสิวอะไรอย่างงี้อิมก็ซื้อมาใช้บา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 ไปหมดเลย แต่หน้ามันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมาเลยนะคะทุกคน อิมก็เลยเดินเข้ามาในห้องน้ำเพื่อจะให้ดูว่าหน้าตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรอะไรยังไง ตอนนี้มันก็ยังแบบมีเยอะมากๆเลยเนี่ย มันนูนขึ้นมาอีกแล้ว แล้วเวลาจับๆมันก็จะแบบเจ็บๆ แล้วอิมก็ชอบบีบไงประเด็น ประเด็นคือชอบไปบีบมัน อันนี้เป็นรอยไฟนะคะ อันนี้เพิ่งบีบเมื่อวานมันก็เลยแดง แต่มันเหมือนไม่ใช่สิวเลย มันเหมือนเป็นกระมากกว่า หน้าผากตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว แต่ที่มีก็คือตรงรอยขีดแบบเนี้ย แต่คือตอนนี้อิมก็แต่งหน้าอยู่นะคะ มันก็เลยแบบจะปิดนิดเดียว ปิดแค่นิดเดียว แล้วรองพื้นที่ใช้ก็เป็นรองพื้นอะไรก็ไม่รู้ รองพื้นอันฟรีๆนะ <laughs> ผู้บ่าวเอามาจาก chemist นะคะ ผู้บ่าวหยิบมามันฟรี เขาก็เลยหยิบมาอิมก็เลยลองใช้ มันก็เอามาแก้ขัด เพราะว่าตอนแรกอิมใช้ตัว Laneige ตัวนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้มันหมดแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนอันมาใช้ เดี๋ยวก็ต้องกลับไปหอบจากที่ไทยมา อิมก็ให้ดูหน้าสภาพหน้า และนี่ก็คือวิบากกรรมของคนหน้าสิวนะคะ ที่จะต้องประสบพบเจอต่างๆ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่เคยมีใครบูลลี่นะคะ ไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องสิวอิมเลยแม้แต่สักครั้งหนึ่งตั้งแต่อิมมาอยู่ที่ออสเนี่ย มีแต่อิมเนี่ยจะพูดก่อนนะคะ แบบกัดตัวเองก่อนว่าสิวขึ้นอะไรยังไงดี อะไรอย่างงี้เพื่อนก็จะแบบปลอบนะคะ ปลอบใจเราต่างๆ โอเค วันนี้อิมก็ขอตัวไปก่อนนะคะ จุดประสงค์ในการมาทำคลิปนี้ก็คือเพื่อเป็น memory ให้ตัวเองนั่นแหละ ว่าครั้งหนึ่งก็คือเคยเป็นสิวหนักขนาดนี้นะ แล้วก็ ขออย่ายอมแพ้นะ อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้แค่นั้นเอง ไม่ได้มาทำคลิปจากหน้าสิวกันเป็นหน้าใสนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้ามันยังไม่ได้ดีขึ้นเลย อิมก็อยากให้คนไหนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมาแนะนำนิดนึงว่าควรจะใช้อะไรดีนะคะ มันถึงจะหายไป และเดี๋ยวถ้าอิมกลับไทยไปแล้วอิมทำหน้ามา แล้วมันดีขึ้นมาเนี่ย อิมก็จะเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าไปทำตัวไหนมาแล้วมันดีขึ้นมาหรือเปล่า แล้วมันดีขึ้นมายังไงอะไรอย่างนี้ อิมแค่แวบมาบอกเฉยๆว่าการแบบป่วยที่ต่างประเทศมันแบบลำบากมากจริงๆอะทำไมไม่เป็นที่ไทย ทำไมมาเป็นที่ออสเตรเลียก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เวลาหาหมอก็หายากๆเลย อย่างอื่นก็คือดีหมดนะคะ ยกเว้นนั่นแหละเรื่องการหาหมอมันแพงอะแต่ถ้าเราเป็นคนออสตี้น่ะ เป็นคนออสเตรเลียอยู่แล้วนะมันก็จะไม่ต้องจ่ายอะไรมากมายขนาดนี้ โอ้ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องมีประกันทุกครั้งนะทุกคน เพราะว่าอิมที่อิมทำไปหาหมอมาต่างๆเนี่ยอิมทำประกันนะคะ อิมก็เลยได้คืนนะ แล้วการทำประกันเนี่ยมันทำง่ายมากๆเลยแค่สมัครในออนไลน์แค่นั้นเองแล้วมันก็ได้เลย อิมทำของบูพานะคะเราก็ไปเลือกแผนได้เลยว่าเราอยากให้มันแบบครอบคลุมเต็มจำนวนครอบคลุมครึ่งราคาอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป แล้วการขอเงินคืนก็ง่ายมากๆเลยเอาบาร์โค้ดไปสแกนแล้วก็กรอกเลขที่เอกสารที่เจ้าหน้าที่เขาให้เรามานะคะ กรอกเข้าไปในระบบแค่นั้นแหละไม่เกิน 7 วันเราก็ได้เงินคืนแล้วนะคะ แต่ว่าอิมทำประกันไปแค่แบบ จ่ายครึ่งเดียว ก็เลยได้มาแค่ 40 40 ชีวิตก็เศร้าๆแบบนี้แหละทุกคนเพราะฉะนั้นนะถ้าเลือกประกันก็เลือกอันดีๆหน่อยนะ อย่าทำให้มันเป็นแบบนี้เลย โอเคสำหรับวันนี้อิมก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย